Good morning ค่ะ <laughs> ช่วงนี้เป็น week Easter holiday นะคะ ก็ เราได้หยุดมาเป็น week แหละ แต่ว่าวันนี้วันเสาร์ที่เท่าไหร่ก็จำไม่ได้ 16 15 15 16 16 กำลังจะไป Malmö หากุญแจกำลังจะไปเข้า กำลังจะไปขึ้น train Malmö นะคะ ก็ไม่รู้ทำไมจองตั๋วไปเช้ามากก็ แดดออก แดดออก เออ เห็นไหม ก็กำลังไปขึ้นรถไฟกัน เดี๋ยวปั่นจักรยานไป จอดไว้ที่สถานี เดี๋ยวนี้จะพาไปเที่ยว Malmö นะคะ ถึงแล้วนะคะอุ๊ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ Malmö แล้วนะคะ ก็ มันอาจจะเช้าอยู่คนก็เลยน้อยๆหน่อย นี่กำลังจะไปโรงแรม ที่จองไว้ ก็เหมือนโคเปนเลยเนาะ วันนี้แดดดีด้วย เดี๋ยวเราจะลองมาดูว่าเราจะเช็คอินได้ไหมไม่งั้นจะไปเข้าห้องน้ำก่อน <laughs> ยังเช็คอินไม่ได้นะคะทุกคนอู้อู้แดด ก็เดี๋ยวกำลังจะไป ลองหาอะไรกินแล้วก็เดี๋ยวจะค่อยกลับมาใหม่อู้ปากแดงมาก ตอนนี้น่าจะอยู่ที่ square จำชื่อไม่ได้แล้ว แต่ว่า น่าจะป้ายอันนี้ ก็คือมาที่นี่คือไม่มี plan อะไรเลยนะคะ <laughs> เอาเป็นว่า มาแบบ เสี่ยงดวงสุดๆ อุ้ยมีน้ำพุด้วย ต้องขอพรแล้วจะได้อยู่ที่นี่ต่ออะไรอย่างนี้หรือเปล่า อันนี้จะเป็นแบบ big square เห็นไหม โอเค ดูสิ เออ เอาเรื่องอยู่นะ เป็นน้ำตก แล้วก็เป็น square แล้วก็มี ม้าที่นั่งม้า เป็นต้นไม้นะคะ อันนี้น่าจะเช้ามากคนก็เลยไม่เยอะเท่าไหร่ เอาเป็นว่าก็นั่นคือน้ำพุนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าคือน้ำพุอะไรเหมือนกัน ไว้เดี๋ยวค่อยไป search หาดู อันนี้ก็คือน่าจะเช้ามาก เพราะว่าแบบ9 โมงยังไม่10 โมงอ่ะ ก็คือร้านเลินก็ยังไม่มีอะไรเปิดเลย คือมาถึงเช้าไป อันนี้เราก็จะมีนะ ดอกไม้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกับสิ่งนี้ มา ตรงนี้น่าจะเป็นแบบ small เขาเรียกนะ small square อะไรเงี้ย จะเป็นตึกเก่าๆ ข้างหลัง เห็นไหม แล้วก็จะ ตึกมันก็จะแบบไม่เหมือนกับตรงนู้น แล้วก็จะมีร้านอาหารเต็มไปหมดเลย ดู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  มีบ่อน้ำด้วย อ่ะ ให้ดู ตอนนี้ก็คือ เดินไปเรื่อย ตึกมันก็จะมีความเก่าอยู่นะ ดูดูดู เห็นไหม จะมีความไม่เหมือนตรงอื่น นี่คือสามารถทำตัวเป็นแบบว่า tourist ได้ เพราะว่าไม่ได้อยู่ที่นี่ ก็จะแบบถือกล้อง ถ่ายก็จะไม่มีใครสนใจเรา เพราะเราหน้าตาเหมือนจะเป็น tourist นะคะ เหมือนว่าตอนนี้ก็คือเดินไปเรื่อยๆ ก็แบบไป จนกว่าจะได้แบบไปเช็คอิน แต่ก็นั่นกำลังหาร้านที่มันแบบน่านั่งอยู่ มาดูกัน ตอนนี้อยู่ร้านกาแฟนะคะ ก็มากินกาแฟ กิน brunch แล้วก็เดี๋ยวอาจจะเดินกลับไปที่ hotel โรงแรมแล้วเพื่อจะไปเช็คอิน ร้านน่ารักมาก กาแฟ อันนี้ก็ไปกิน brunch มาเสร็จแล้วนะคะ <sighs> มันยังแบบไม่ถึงเวลาที่จะต้องเช็คอินเลย แล้วก็ไม่รู้จะไปไหนแล้ว อันนี้ก็เดินตรงมาอีก อันนี้เป็น อะไรนะ สุสาน เข้าไปในสุสานกันดีกว่า อุ๊ปส์ โอ้ shit โอ้ตกใจ ที่นี่นะ ที่เดนมาร์กก็เป็น ที่นี่ก็น่าจะคล้ายๆกันคือ เขาทำสุสานให้เหมือนแบบ เป็นสวนสาธารณะอะที่แบบ คนสามารถแบบเข้ามาเดิน ได้อะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วเขาก็ทำดีแบบสวยมากเลยนะ คือมันก็จะจัดเป็นโซนๆอย่างงี้ใช่ปะ กลางคืนก็อาจจะ spooky แต่แบบว่า ตอนกลางวันมันก็จะแบบ เออ มันก็แบบเหมือนเป็นที่เดิน เป็น park เดิน แรกๆนี่ก็งงแบบว่าแบบ อ้าวทำไมมันพากูมาเดิน แบบสุสานอะไรเงี้ย แต่คือที่เนี้ยปกติมาก เพราะว่าแบบคือเขาก็ทำให้มันดูเป็นสวนเป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็เลิศอยู่ แอบใหญ่อยู่นะตรงนี้ จริง แต่แบบบางทีเขาแบบพอมีเทศกาลอะไรเงี้ยเขาก็จะมาอารมณ์เหมือนมาไหว้แหละ มาเยี่ยม หรือถ้าแบบคน อันเนี้ยไม่รู้ว่ามันจะเป็นเหมือนที่เดนมาร์กหรือเปล่า คือแบบบางที่มันจะมีแบบพวกคนดังๆที่แบบว่า เขาถูกฝังแบบไว้อะไรเงี้ย เขาก็จะแบบมีคนเหมือนกลายเป็นแบบสถานที่ท่องเที่ยวไปด้วยอะไรเงี้ย เหมือนที่เดนมาร์กมันก็จะมีแบบ คนที่เขียนเรื่องอะไรอะลูกเป็ดขี้เหร่ mermaid อะไรเงี้ยจำชื่อไม่ได้ด้วยนะ นี่ก็ไปดูมาเหมือนกัน คือรู้จักเขาก็ไม่รู้จักแต่ก็แบบ เออเออนี่ไงนี่ไง หลุมศพเขาอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ย เออ จะคล้ายๆกัน นี่ก็เห็นปะใหญ่มากเลยนะ คนก็จะงงว่าแบบอีนี่มาถ่ายวิดีโออะไรในนี้ก็แบบ ไม่มีที่จะไปจ้ะ เดี๋ยวเดินเล่นกันสักหน่อยแล้วก็ เดี๋ยวน่าจะต้องเดินกลับไปทางนู้น อันนี้เพิ่งแบบ11โมงเองอะ11โมง10โมงครึ่ง มันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ เอาจริงแล้ว ก็เป็นแบบ square เออ ก็ถ้าทุกคน ที่ติดตามกันนะคะ ก็จะเห็นว่า ดิฉันไปถ่ายรูปกับต้นซากุระ และก็ไม่อยากจะบอกว่า อีต้นซากุระตรงนั้นนะนั่นคืออยู่ในสุสานนะจ๊ะ เออ มันสวยไหมล่ะ ก็คือแบบเป็นต้นคือ อยู่ในสุสานเลย แล้วสุสานอันนั้นอะที่ไปอะคือใหญ่มากแบบ มากมากมาก <laughs> คือแบบใหญ่มากอะยังไม่เคยเดินครบเลย เออ นี่ก็จะเลิศอยู่นะ วันนี้อากาศดี นี่พูดมากได้เพราะว่าไม่ค่อยมีคน ก็จะมีคนแบบแอบมอง แอบนินทาเราหรือเปล่า เราก็ไม่สนใจเพราะเราเป็นอะไร tourist จ้ะ โอเค จะพาไปตรงนู้น ก็คือ โอ้ยไม่ใช่อันนี้ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็น lake นะ canal เมื่อกี้ที่เดินผ่านมาจากสุสานอะ คือมันเป็นแบบ canal ที่เชื่อมตั้งแต่แบบตรงเซนทรัลอะ แล้วก็วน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 ไป อันนี้ก็คือเป็น park ที่แบบอยู่ไม่ไกล จากตัว เซนทรัล ก็ไม่รู้นะชื่อว่าชื่อ park อะไร แล้วก็มีน้องเป็ด park แอบใหญ่อยู่ถึงตรงแบบ เขาเรียกอะไรนะ ป้อมปราการเลย เอาเป็นว่าเราก็กำลังจะเดิน นี่คือเดินวนกำลังจะเดินไปจะไปโผล่ตรง น่าจะเรียกว่าป้อมปราการ <laughs> คือลืมภาษาอังกฤษก็ลืมว่าเรียกอะไรภาษาไทยก็ลืม เออ นั่นแหละ แบบ มันชื่ออะไรนะ Malmö House Malmö House เออ ก็เนี่ย เดี๋ยวจะเดินไปเริ่มเห็นกังหันแหละ เดี๋ยวจะเลยถ่ายให้ดูนะคะ นี่น้องเล็ก กังหันลมมีอยู่ทุกที่นะคะ ดูค่ะ อ่ะ ใคร เห็นมา3ประเทศละ เหมือนกันทุกประเทศเลย แล้วนี่ก็มีอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เหมือนแบบเป็น คณะละครสัตว์มา เห็นปะ อารมณ์เป็นแบบสวนสาธารณะ แล้วก็ทำเป็นแบบ การ์เด้นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย โอ้ จะมี การ์เด้นอยู่ตรงนั้น เป็นปล่องๆใช่ไหม และเนี่ย ตรงเนี้ยเขาก็ แต่ละบล็อกก็จะทำเป็นแบบ สวนเอยอะไรเอย ก็จะมีความแบบ เดินดูเดินเล่น มีที่ให้นั่งข้างใน พาเด็กมาทัศนศึกษาได้นะคะ สิ เห็นไหม แล้วก็ โอ้ ทำไม โอ้ ดอกไม้ อารมณ์แบบ มาแบบทัศนศึกษา เอาลูกมาเดิน ลูกหลานปู่ย่าตายายอะไรเงี้ย มาเชิญชมดอกไม้ เอ่ยอะไรเอ่ย มันอยู่ติดกับอีป้อมปราการเลยไง โอ้ มีฟู้ดทรัคด้วย เราไปดูกันดีกว่า คือตอนนี้หัวยุ่งมาก ทำไงดี โอ้ ฟู้ดทรัคก็มีอยู่แค่นั้น นะคะ แต่ว่าที่นั่งคือดีมาก มีต้นซากุระ แบบ อยู่บนหัว ก็แบบ park คือแต่ park ใหญ่มากเลยนะ ดู อันนี้คือ กำลังเดินกลับแหละ ฉันเดินผ่านตรงนั้นมาหรือยัง เออ อันนี้คือกำลังเดินเดินล้อ canal กลับไปที่ hotel ไปดูกันว่าเราจะได้เช็คอินหรือยัง รู้สึกว่าขอบตาดำมาก อยากจะไปเติมขอบตา แล้วก็จะไปชาร์จแบตโทรศัพท์ อะไรเอ่ยนู่นนี่นั่น นะคะ แล้วเรากำลังเดินไป จริงๆก็แบบดีอยู่นะ คือสวนเขาใหญ่แบบ คือมันตอนแรกคิดว่ามันอยู่แค่ตรง อีอะไรนะ สุสานใช่ไหม แต่เปล่า คือแบบ canal มันก็เชื่อมแบบเกือบครึ่งแบบรอบนึงเลยอะเออ แล้วก็มีแบบ park ต่อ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 กันมา ก็เลยรู้สึกว่าโอเคนะ แบบเนี่ยแล้วอากาศดีๆอย่างนี้แบบมาเดินเล่นมานอน แบบไม่ใช่มานอน <laughs> มาเดินเล่นแล้วก็มานั่งเล่นแบบอาบแดดเลิศแล้วก็ไอ้ตรง food truck เมื่อกี้คือแอบถ่ายไปได้นิดเดียวเพราะว่าเกรงใจคนเขานั่งกินข้าวอยู่ใช่ปะล่ะ เออจะไม่มีแบบที่นั่งดีมากแบบต้นซากุระแบบอยู่ข้างบนแล้วก็ดอกกำลังบานเลยช่วงนี้ เออเดี๋ยวเราก็กำลังจะกลับอย่ากำลังจะกลับของเราไม่ได้เข้าไปนะ ไม่น่าจะได้เข้าไปในป้อมปราการเพราะต้องเสียค่าเข้าเราก็รู้สึกว่าแบบมันก็น่าจะเหมือนเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ได้อินขนาดนั้น กับการที่จะเข้าไปดู เออนะคะ มาแบบงบประหยัด เดี๋ยวเราจะคือมันก็คล้ายๆกับป้อมปราการที่เนแหละ เอ้ยไม่ใช่ที่เดนมาร์กเห็นปะรู้เห็นปะที่นั่นนะที่มันจะมีแบบเนินเนินเนินสูงๆขึ้นมาอันนั้นแหละ แต่มันก็แบบต้องแบบเข้าไปอีกเพื่อจะแล้วเหมือนมันจะมีแบบประวัติอะไรเงี้ยข้างในด้วยมั้งโอเคเรากำลังจะเดินกลับไปที่โรงแรมกันค่ะ Welcome to the room. Oh shit. Hi. This is the toilet. I should put like here. Oh, lovely. Hi. จะเป็นห้องน้อยๆของเรานะคะ
You're gonna do a Malmö vlog, huh? I hope.
I hope so too. It's so cool.
On the nights such as this, all I need is your kiss. So let's fly away.
Oh my god. Let's go.